เสื้อแขนยาวรองกางเกงขายาวรองเท้าส้นสูงสวยงามแต่
ที่น่าดูดี
รู้ไหมครับว่าผิดระเบียบแบบนี้ ลองดูนะครับดูด้านหลัง
ว้าว
ว้าวห้ามนะครับ ถึงแม้ว่าข้างหน้าจะสวยงามยังไงแต่ข้างหลังห้ามวาวนะครับห้ามเห็นสายเสื้อใน
ซึ่งเป็นลักษณะของการตัดเองด้วยกรรไกรที่ไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่
เซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะครับห้ามนะครับแบบนี้ก็คือโปนะครับห้ามนะครับผิดระเบียบเลยนะครับแบบนี้
ห้ามนะคะ
เรามาดูตรงนี้นะครับ
อันนี้เป็นนักศึกษานะคะ
เป็นชุดนักศึกษานะครับ
ชื่ออะไรคะ
ดิฉันนะคะชื่อเนเน่จังจันจามาจ้าติงจามจ้าติงจาติงจาอย่างหนึ่งเอาเชฟปะ
มานี่ นี่ชื่อหรืออะไรกันเนี่ยชื่ออะไรนะคะอีกทีหนึ่ง เนเน่จันจาจามกาติงจามกาติงจาติงจาอย่างนี้เอ้าเจบะ
กลับมาเถอะครับนะครับ ดูการใส่ชุดนักศึกษานะครับ
อยู่คณะอะไรคะคณะอะไร
ใส่กระโปรงพี
คณะแพทยศาสตร์เหมือนกันค่ะ
แพทยศาสตร์ค่ะ
เราเริ่มไม่ค่อยเชื่อนะครับ เราเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้วนะครับ
อันนี้เป็นรุ่นพี่ของจีนเองนะคะพี่เน่อยู่แพทยศาสตร์ปี 5แล้วสาขาอะไรคะ
สาขาศัลยแพทย์ค่ะ
สาขาศัลยแพทย์นะคะ
ก็คือผ่าตัดหน้าตัวเองนั่นเองนะครับ ก็คือนะครับ
นี่เป็นชุดนักศึกษาที่ถูกระเบียบนะคะ
ถูกระเบียบนะครับ
สามารถใส่ได้ในมหาวิทยาลัยเรานะคะ
แต่ดูคนนี้นะครับเป็นชุดที่ผิดระเบียบนะครับถึงแม้ว่าจะใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็ตามแต่ก็ผิดระเบียบดูเข็มนะครับเจ้าพระคุณลุนช่องปาเข้าไปนะครับ78 นิ้วนะครับห้ามนะครับแบบนี้
เดี๋ยวเป็นชุดนักเรียนยุคไหนคะเนี่ย
ยุคกลางค่ะ
ยุคกลางนะครับหรือยุคมืดนั่นเอง
เดี๋ยว กลางไหนเป็นกลางหญิงกลางชายหรือเปล่า เอ้
กลางแดดกลางฝนหรือเปล่าชุดแบบนี้นะครับ
ย ดูสิคะ
นาฬิกาวัยรุ่นมากนะครับ
ธรรมชาติ แปลงร่างได้นาฬิกา
ด้วยนะครับ ดูเวลาไม่ได้นะครับผิดนะครับเข็มผิดนะครับกระดุมก็ไม่ครบนะครับโป๊เลยนะครับห้ามนะครับแต่งตัวแบบนี้ไม่ผ่านนะครับเรามาดูนะครับ
อันนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยค่ะเป็นกางเกงบอล
อันนี้พี่พูดคำเดียวว่าเหม็นนะครับห้ามนะครับแบบนี้ ไม่ค่อยอยากแตะเดี๋ยวกลัวเปื้อนนะครับ
ไม่ได้เลยนะคะ
ถึงแม้ว่าลูกจะนอนแล้วก็พรุ่งนี้มีสอบนะครับก็ควรอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับไม่ควรออกมาจากหอแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ห้ามนะครับไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับเสื้อ
คณะแพทย์จะเป็นกันบ่อยนะคะอย่างนี้อย่าทำนะคะพี่ขอร้อง
ไม่จริง
แบบนี้ อยู่คณะไหนคะเนี่ยคณะไหนคะ
แค่แต่งตัวดี
คณะรัฐศาสตร์ครับ
รัฐศาสตร์
อายไหมล่ะอาย รุ่นพี่แต่งตัวอย่างเงี้ย นะครับ
คือมีน้องอีกคนว่ารัฐศาสตร์
อย่าแอนตี้เขาเลยนะครับ
นายอำเภอต่อไปหน้านะคะอย่างเงี้ย
เป็นการแสดงนะครับคนนี้นะครับสวยงามมากนะครับ
อันนี้ก็ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผ่านนะคะโอเค
ที่ถูกระเบียบผ่านนะครับจากคณะอะไรครับ
รัฐศาสตร์
รัฐศา
ผ่านเหมือนกัน เสียงเป็นไหมเสียงจะต่างกันมากเลยค่ะเมื่อกี้เสียงจะต่างกันมากเลย
ดูสนับสนุนนะครับ
ค่ะโอเค
คนต่อไปคนต่อไปนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าผ่านเพราะว่าเป็นลักษณะการแต่งตัวส่วนบุคคลเป็นกระโปรงที่ยาวคลุมเข่าแล้วก็ใส่รองเท้าหุ้มส้นเรียบร้อยนะคะ
รองเท้าหุ้มส้นนะครับ สังเกตผมนะครับเป็นผมปลอมนะครับไม่ใช่เหรอ เห็นยาวเกินนึกว่าผมปลอมนะครับ สวยงามนะครับเรียบร้อยแอบแบลนะครับสมวัยนะครับ
ค่ะสวยงาม
ผ่านอย่างนี้ถือว่าผ่านนะครับคุมแขนโอเคนะครับคนต่อไปนะครับ
ผ่านค่ะ
กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะนะครับเล่นดอกเอนะครับห้ามไม่เข้าเรียนแล้วนะครับ นะครับ
ติดเกมนะคะ ดูลักษณะหนังตา
ไม่ผ่านนะครับแบบนี้
ขี้หูก็เยอะนะคะเนี่ย
ผิวค่อนข้างขรุขระนะครับห้ามนะครับห้ามแต่งตัวแบบนี้นะครับ
ไม่ผ่านนะคะอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะเจจ๋าไม่ให้เข้าเรียนนะคะ
หยุดเลยนะครับพฤติกรรมแบบนี้นะครับเรามาดูคนนี้นะครับ
แนะนำตัวค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวระเบียบรัฐพงษ์พานิชกุลค่ะ 200036895 ค่ะรัฐศาสตร์ค่ะ
รัฐศาสตร์นะคะ
เป็นการแต่งตัวในยุคสายลมแสงแดดนะครับ
ยุคสายลมแสงแดดของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าสายลมแสงแดดเป็นยังไงตอนแสงสีเสียง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนกลางคืนนะครับกระดุมถูกระเบียบเข็มขัดถูกระเบียบทุกอย่างถูกระเบียบรองเท้าหุ้มส้นนะครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ
เป็นเอวสูงนะครับก็แต่งได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโอเค
โอเค ผ่านค่ะ
ผ่านนะครับเรามาดูคนนี้นะครับ โอ้ย พี่เข้าใจว่าเพิ่งซ้อมมาแล้วก็แบบว่าจะมาเรียนไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับ ยังไงครับ ห้ามนะครับแบบนี้ซ้อมมวยอยู่แล้วก็มาเข้าเรียนไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเสื้อกล้ามจะเป็นเรื่องก็ตามนะครับมีจิตใจเบี่ยงเบนนะครับผมควรสระบ้างนะครับ
ผมเป็นกลางสุด
เป็นกลางมากนะครับ รองเท้าไม่ได้เลยนะครับอย่างนี้ก็ห้ามนะครับกางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามห้ามเลยนะครับหน้าตาแบบนี้ก็ห้ามเข้าเรียนนะครับ แอนตี้เลยนะครับเรามาดูคนนี้นะครับ แต่งตัวเป็นสไตลิสต์มากนะครับ
แต่งตัวดูคล้ายๆเกือบจะดูดีนะคะ
ใส่สูทนะครับมีโบนะครับเป็นเก้งมากนะลูกกางเกงรัดสุดฤทธิ์นะครับรองเท้าคัชชู ก็เป็นเด็กแนวได้นะครับเป็นแนวตูนอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ ทำไมหน้าเท่ากับจอโปรเจคเตอร์เลยคะเนี่ย
นี่รายการกระจกหกด้านหรือเปล่าเนี่ย หน้าเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ
ใส่ได้นะคะอย่างนี้โอเค
ใส่ได้นะครับแต่อย่ารัดเกินนะครับจะหายใจไม่ออกนะครับน้องผู้ชายก็อย่าใส่รัดมากนะครับ
อย่ารัดเกินไปเดี๋ยวจะหายใจไม่ออก ค่ะ
เดี๋ยวน้องชายจะหายใจไม่ออกนะครับ คนนี้นะครับเอาไม่ใช่นะครับไม่ใช่นักศึกษานะครับ ใช่ นะครับ มาทำอะไรครับ
มาดูงานค่ะ
อ๋อเป็นช่วงฝึกงานนะครับ เป็นชุดฝึกงานนะครับ
เป็นชุดฝึกงานของคณะอะไรกันเนี่ย
สถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองค่ะ
ถาปัตย์ค่ะ ปีไหนนะคะปีไหนละ
รหัส45
รหัส 45 นะครับ
สถาปัตย์รหัส 45นะคะ
แต่ตอนนี้น้อง52แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นชุดเรสนะถึงแม้ว่าตรงนี้จะโปก็ใส่เสื้อกล้ามได้นะครับทำให้ดู
ใส่เสื้อกล้ามโอเค
safe นะครับ
ได้
ถือว่าผ่านนะครับสาม
หมวกกันน็อกก็ safe ได้นะคะ
ารถไปดูงานได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับแก่การใส่ชุดไพรเวทนะครับในการเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ใช่ค่ะก็อย่าลืมนะคะว่ามหาวิทยาลัยเรานี้นะคะมีเสรีภาพทุกตารางนิ้ว
ใช่แล้วครับ
แต่เสรีภาพนั้นก็ต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตอันสมควรด้วยนะคะก็ขอฝากน้องๆไว้แต่ให้ดีที่สุดขอให้น้องๆเนี่ย
ถูกต้องนะครับ ใส่ชุดนักศึกษาเลยนะครับเพื่อความภาคภูมิใจในการ
ใส่ชุดนักศึกษานะคะ
เรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ใช่แค่ 4 ปีเองนะคะที่เราจะได้ใส่ชุดนักศึกษาและมีเข็มกลัดแล้วก็หัวเข็มขัดเป็นตราธรรมจักรเป็นเกียรติภูมิของตัวเองนะคะ
ใช่แล้วนะครับ ใช่แล้วนะครับ ก็พี่หวังว่านะครับเปิดเทอมนะครับน้องๆคงใส่ชุดที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เจอกันตอนเปิดเทอมนะครับวันนี้กองสันทนาการก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ